โอ้มาแล้วเชื่อมต่อยอดเยี่ยม การเชื่อมต่อยอดเยี่ยมมันบอกแล้ว เดี๋ยวลองดูไปกัน ลองดูไปกัน หายยังอ่ะ มันบอกก็สัญญาณยอดเยี่ยมอะแต่ไม่รู้ว่าหายหรือยัง โอ๊ยไอ้เหี้ยหมดหัวนี่ว่า เอ้ยมันก็เป็นเหมือนเดิมนี่ไอ้เหี้ยกึกๆอยู่เนี่ย ไลฟ์มันยัง โอ้เหี้ยไอ้คอมกู ยังไม่หายครับโอ้สงสัยต้องงด stream ยาวเลยครับ เราจะแค่อัดคลิปลงอย่างเดียวแหละ <laughs> คลิปหายแล้ว โอเคครับไว้เจอกันครับผม
งด stream ยาวเลยครับ
ยังไม่หายครับอ๋อโอเคครับ
คลิปลงอย่างเดียวเลย
โอเคครับคุณคอมพิวเตอร์ เสร็จคงได้อัดคลิปยาวๆเลยทีนี้
โอเคครับ
คงจะไม่ได้ไลฟ์แล้ว
อ๋อ
โอเคครับไปก่อนครับ
คอมพิวเตอร์ เสร็จคงได้อัดคลิปยาวๆเลย ครับไปก่อนครับ